จะลองใส่ลองดูเส้นนี้
สวัสดีนะครับผม
ไม่ลองเอายัง ยังไม่จบอีก
<laughs> ช่องไม้ช่องไม้
เอาช่างใหม่อะ
เออ <laughs> อันนี้
ลองไล่แคมดู
ลายแคมวะเส้นใหม่หรือว่าเส้นเดิม
เส้นใหม่
อ๋อ อันนั้นคือเส้นนั้นคือเก็บไว้ในกระเป๋าเลยอืม
อันนั้นเก็บไว้ใช่กระเป๋า อันนี้จะให้รอบมันลึกกว่าเดิมอีกนิดนึง
อ๋อ จะเอารอบขึ้นกว่าเดิมอีก
ถ้าเรานึกก็เราก็ต้องชิง เปิดไอเสียให้มากขึ้น
แล้ว อืม เราจะได้ไปวิ่งไหมวันนี้เนี่ย
นี่เก็บไปเจ๊ด้วยหมูจมดินด้วย
ได้
ได้ใช่ไหม
ครับ
เอาแบบชุดติดใช่ไหมเนี่ย
ไม่น่าจะฉุดตัวเนี้ย
หมุนติดพอแล้ว
เอาหมุนติดเหรอ
เอาหมุนติด แมวชุดติด
นี่ดูดูดูชุดติดนี่
เหรอ
เอาหมุนติด
โอ้โห
ขวงจนไหม้เลยอย่างนี้
โดด <laughs> ไม่ไม่เอาแบบชุดติดอะจะได้แรงๆไปเลย
ชุดติดมันไม่มีกำลัง
อืม ได้แต่รอบเปล่าๆ
อืม
อืม เพราะว่าลูกมันเล็ก
ใช่ลูกเราเล็ก
ประมาณนะอ่า
ลูกเราเล็กชักเราก็สั้นเลย
อ่า
ไม่มันก็ตรงกับ
สามนิ้ว
ใช่ชักสามนิ้ว
มันก็ตรงกับเจ้าของรถอยู่แล้ว กูจะเอายังไงอีกอะ
สเปคชักสั้น
เออ
ใครใครไปทำรถก็บอกผมต้องดูสเปคคนก่อน
ถ้าคนสั้นก็รถก็ต้องสั้นตาม
เอา
เอ้ย ไก่หรือยังเนี่ย อันนี้ใส่ใส่ไปแล้วใช่ไหมเจียไปยัง
ใส่ใส่ไปแล้ว ยังไม่ได้เจียนะไอ้นี่มันเป็นแคมแคมเสีย
ยังไม่เจียอันนี้แคมของเขาแคมมันเสียตัวนี้
อ๋อ
ตัวนี้แคมมันเสีย
เราก็ต้องมาเจียใหม่ไหมเนี่ย หรือว่าจะเอา
แล้วนี่คือเราเอาแค่มาดูแค่ว่ามันเขายกเท่าไหร่อะไรยังไงแค่นั้นเอง
อ๋อ
เรามาเทียบดูเฉย
คือว่าจะใส่เส้นนี้เลยเหรอหรือว่า
ๆเส้นเดิมเนี่ยน่าจะ
อืม
แต่ว่าจะอีนู้นจะปรับ
อ๋อ
เดินเบี้ยว
เบี้ยวให้แกหน่อย
อืม
เออลองเบี้ยวไอ้ตัวดำลองดูดิ
เออเดี๋ยวเบี้ยวตัวดำลองดู
อืม
แล้วซับแผ่นชิมหนีเอา ทางทุ่งเลย
แผ่นชิมแล้วค่อย
ทำไปซับไปเพราะว่ามันต้องลองอย่างนั้น
อืม
อืม อ่ะเอารถไปลองกัน
ไปเจียวก็ไปสันไปก่อน เจียวไปด้วย
เอาเอาเอานั้นไปด้วยเหรอ
โอ้โหแล้วฉันจะไปไง
มันมันไกลไหมล่ะจากนี่ไกลไหมล่ะ
ไม่ไกลอยู่ตรงนี้อ่ะ อ่ะนี่นะครับ อันนี้ของช่างหนูนะครับ เจียตุ่ม ตุ่มมันใหญ่แล้วยันมาเนี่ยใหญ่มากเลย
ใหญ่อะ เอาให้เบาหน่อย
เออ
หนักมือเลย
หนักมือ <laughs> ยังไม่พอใจนะครับสำหรับช่างหนู รถวิ่งขนาดนี้แล้วโอ้โห
อ่า
ไม่พออ่ะ
ต้องเหลือ
<laughs> เออ ต้องให้ต้องให้แรงกว่าเขาถึงจะอยู่รอด
อืม
ใช่ไหมต่างคนก็ต่างนอนไม่หลับนะครับ
อืม
<laughs> งานนี้เหรอ
ฮะ
อันนี้เหรอ
นั่นไหนแคมป์เก่า
เนี่ยแคมเก่าครับ แรงนะครับ แคมเส้นนี้กำลังได้เหลือๆนะครับ อันนี้เส้นของ
ผมไม่กัน
ของพิสันใช่ไหมโกลเด้นหรือว่า
ไม่ใช่เส้นแท้
อ๋อเส้นแท้ใช่ไหม อันนี้เส้นของพิสันนับเอามาเพิ่มรอบหรือกำลังอันนี้
เอาเจ้ารอบครับ
อ๋อจะเอารอบขึ้นอีกนะครับนิดนึง
จะเพิ่มไว้เสียอีกหน่อยนะ
อืม เพิ่มไม่เสียออกนิดนึงนะครับ อย่างแรงไม่พอนะครับสำหรับ ตัวแรงของพิสัน ต้องจัดให้ ให้เป็นที่พอใจนะครับ เดี๋ยวจะไปลองกับช่างหนูวันนี้นะครับผม อดใจรอสักครู่เดี๋ยวได้มันแน่นะเพราะว่าวันนั้นช่างหนูไปลองกับรถเจ๊เอ๋นะครับ ปีสมคิดเกือบกลายเป็นปีสมคิดขาลอยไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่ขาโหดนะ อันตรายนะครับก็ save ตัวเองนิดนึงนะครับผมสำหรับพี่สมคิดเนาะ เจียมือเลยนะครับ ถ้าอย่างนี้ คือว่าเจียแล้วมาใส่เจียแล้วมาใส่
ใช่มันก็
จะเท่ากันทุกเส้นใช่ไหม
ฮะ
มันจะเท่ากันเลยใช่ไหม
ไม่เท่าครับ
คือว่าเราเทียบดูไอ้องศาอะไรอ่ะอ่า
อ่าใช่เราจะดูโดยองศามันจะใกล้เคียงกัน
เออเออ ฮะพี่สันก็จัดขากระเดื่องมาใหม่นะครับ นี่นะเบิกไปนะครับ อันนี้พี่เอบริจาคมานะครับอันนี้ของ แซด ที แต่ว่าขาตัวนี้
อ้าวเสียงเอแล้วไม่มาเลยกันเนี่ย
มามากำลังมา ห้าร้อยนะครับเนี่ยเฉพาะขานี่ราคาพิเศษนะครับ แพงมากถ้าถ้าในลาซาด้าเห็นว่าเท่าไรเป็นพันเลยไง
ครับ
เนี่ยลาซาด้าตัวนี้เป็นพันเลยนะไอ้เจ้าขาเนี่ย โอ้นึกว่าแต่ราคาร้อยสองร้อย แพงเหมือนกัน ขาเก่ามันสึก ขาเก่านะครับ รอบรอบขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมมีเยอะกว่าเดิม
ก็ประมาณอีกสองพันห้า
ฮะ
รอบขึ้นมาจากเก่าอ่ะ
รอบขึ้นจากเดิมเป็น
เครื่องเพิ่มอีกสองพันห้าร้อยรอบ
เพิ่มเพิ่มอีกสองพันห้าโอ้
ครับ
<laughs> น่าจะระเบิดวันนี้แหละ <laughs> เเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอมาลากให้นะครับเดี๋ยวจะไปลองมันกับช่างหนูนะครับวันนี้ น่าจะปีดแน่นอนนะครับเพราะช่างหนูก็เจียตุ้มแต่ว่าแคมเดิมเหรอ มาแล้ว นี่มาแล้วพี่เอคันนี้คันนี้ก็ฉุดติดนะครับนี่ <laughs> ใช่ไหม โอ้จระเข้ โอ้ จระเข้ลูกโลกนะครับ สายพานดีมากแบรนด์นี้นะครับ พี่เอรับประกันเลยว่าไม่ไม่มีความยืดแน่นอน
ไม่มีความยืด
อืม
เทสแล้ว
เทสแล้วใช่ไหมคันนี้
เผาจนยางไหม้ยังไม่ฟรีเลย
อืม คันนี้ฉุดติดใช่ไหมเนี่ย
คันนี้มีแคม
มีแคม
อ่ามีแคมแล้วก็ชุดติด
ฉุดติด <laughs> พี่สันไม่ฉุดยังมาเช้าเนี่ย
เพราะว่าแบตมัน
<laughs> แบตไม่มีนะครับ
มีเบรกน้ำมันเบรกป่ะ
เดี๋ยวจะได้ฟังเสียงด้วยกันนะครับ ต้องต้องสตาร์ทก่อนเอาขึ้นรถไหมเนี่ย
ต้องตกตลาดก่อน
อ๋อต้องสตาร์ทอยู่แล้วเนาะเผาเหมือนเดิม
เอา
โอ้เผาเหมือนเดิมนะครับ อืมอันนี้ช่างหนูก็ ร้อนไหมเนี่ย โอ้ยังร้อนนะครับ ช่างหนูเปลี่ยน สลักมาใหม่นะครับนี่บูท ตาปืนใหญ่คู่นะครับบูท สลัก โอ้โห ยังร้อนอยู่เลยนะครับ อันนี้ ของปืนใหญ่คู่นะครับทั้งบูททั้งสลักนะครับ ใช้ลืมแล้วนะเนี่ย ใช้ทนมากนะครับ เดี๋ยวจะได้ฟังเสียง
ยังไม่ได้ไปลมแล้ว
ไล่ลงก่อนนะ อ่าโอเค อะไรวะอ่ะ
รอเลย
เอากกหูช่างไปแล้วนะครับ ไม่ติดทีแรก
อีกอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
เอาแล้ว
ควันขาวแล้ว
หอบแล้วนะครับหอบแล้วหอบแล้ว
เอาแก๊สดับ กระจอไปมันจะดับ
หายใจไม่ออกใช่ปะ
หายใจไม่ออก
ลมมันพ่นออกนี่เลยไง
เออลมมันพ่นออกอ่ะ
ไม่ไม่แล้วเราเป่าใส่หู
เฮ้ยเฮ้ย ควันควันไล่ยุ่งนะครับผม เออ แน่นอนมาก สเต็ปแคมใหม่นะครับ เพิ่มรอบขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ลดกำลังลงนะ คอยดูว่าจะจะทันช่างหนูหรือเปล่านะครับ
เออ
ดาบดาบดาบอืม
ครับ ตอนนี้องค์การอนามัยโลกไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าเรามีทีมงานพ่นยุง
อืมมียาฆ่ายุง
มียาฆ่ายุงให้นะครับ
ฮะ เสียงอะไร โอ้สปริงท่อ เสียงสปริงท่อนะครับ ท่อ ท่อดังดีมาก
พ่อดันพ่อ
แต่ว่าตอนวิ่งนะจะวิ่งออกขนาดไหนนะครับ
ดันมันเบาหน่อยเลย
โอเค อ่ะทดสอบกำลังนะครับ ได้ไหม ไม่มีเลย ไม่มีกำลังเลยเหรอ รอบต้นหรือเปล่า ถ้ารอบปลายอาจจะดีกว่านี้นะครับถ้าเร่ง <laughs> ก็พอได้อยู่นะพอมีอยู่ โอ้พอได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวมาฟังคู่ปรับกับช่างหนูบ้างนะครับ หมุนติด
หมุนติดไม่ต้องล่อสบาย
ไม่ได้ ไม่ต้องเอาแก๊สเผาเลย
ไม่ต้องแก๊สเผา
โอ้ช่างหนูเนี่ยเออ
สบายสบาย ผมไม่ชอบผมขี้เกียจติด
<laughs>
ผมเห็นเขาเผาไฟแล้วผมเครียด
ช่างหนูก็เป็นรองทุกอย่างนะครับ ลูกก็เล็กกว่า แล้วก็ ยังไงอะ คือคือลูกเล็กกว่า แล้วก็ชักสั้นกว่านะครับ แต่ว่าอัตราวิ่งนี่เห็นเห็นกันอยู่แล้วนะครับสำหรับ รถร้อยยี่ของช่างหนูนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้พี่สันน่าจะโดนนะ
ห้อยจริงเปล่า
เพราะว่าคันนี้แรงมาก
ห้อยจริงเปล่าถ้าเกิดว่าตุ่มเบาอ่ะ
อ่ะทดสอบกำลังของช่างหนู เกียร์ต้มใหม่นะครับ โอ้กำลังดีมาก กำลังเหลือๆเลยอ่ะ
เหมือนเดิม
โอ้โห โอ้กำลังเหลือๆเลยอ่ะ โอ้โหอย่างนี้พี่สันก็โดนเนี่ย
ไม่โดนล็อกรอบไม่มี
<laughs> อ่าบางทีอาจมีรอบแต่ไม่มีกำลังอ่ะเนี่ย
มันมีเครื่องอ่ะเครื่องมันมีเครื่องมันมีกำลังแต่ไม่มีรอบ
อ่าอ่า
รอบไม่สูง นะ
แลกขุบกัน
มีกำลังเอา
เออเออเออ
ไม่เอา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 
<laughs> อ่าอ่าโอเคนะครับผม
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าโดนเราจะให้เกียรติแน่
<laughs> เออต้องต้องถ้าโดนแล้วสลับขุบด้วยนะเดี๋ยวไม่ยอมเหมือนวันนั้น
อ่าถ้าถ้าโดนเดี๋ยวสลับคุบเลยโดนสลับคุบ
<laughs> อ่า อ่าโอเคนะครับผมโอเคเนาะเดี๋ยวมาเจอกันที่สนามนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ